โอ้ ท่านอัสสชิ วันนี้ช่างเกิดความอัศจรรย์เหลือเกิน
ใช่แล้ว บรรดาพระสาวกพอทราบข่าวว่า พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดพระเวฬุวัน ต่างก็เดินทางมาเฝ้าพระพุทธองค์กัน ถือว่าเกิดความอัศจรรย์ถึงสี่อย่างทีเดียวละ
วันจาตุรงคสันนิบาตนี้เป็นวันที่ถึงพร้อมด้วยองค์สี่ประการคือ หนึ่ง มีพระสาวกจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย สอง พระสาวกเหล่านี้ล้วนแต่ได้รับการบวชจากพระพุทธองค์ สาม พระสาวกเหล่านี้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น สี่ วันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสามพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์
วันนี้เป็นวันจตุรงคสันนิบาต เราจะแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลาย การไม่ทำความชั่วทั้งปวง การทำความดีให้ถึงพร้อม การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนี้ เป็นหลักการของพระพุทธศาสนา
คืนเพ็ญ พระจันทร์ลอยเด่นเจิดจ้า นบองค์พระศาสดา วันมาฆปุณณมี น้อมดวงใจส่งถึงพระชินสีห์ ล่วง
วันมาฆบูชา วันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระอริยสงฆ์สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ที่วัดเวฬุวัน กรุงราชคฤห์ ดังนั้นจึงขอเชิญชาวพุทธทุกท่านร่วมสืบสานงานบุญประเพณีวันมาฆบูชา ณ วัดท่าไทร ตำบลท่าทองใหม่ อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือที่วัดใกล้บ้านของพวกเรา เวลา เจ็ดนาฬิกา ตักบาตรในวัดท่าไทร เวลา สิบนาฬิกา ฟังธรรม เสร็จแล้วถวายเพล เวลา สิบแปดนาฬิกา ทำวัด สวดมนต์ เจริญจิตตภาวนา เวลา สิบเก้านาฬิกา ฟังเทศน์ เวลา ยี่สิบนาฬิกา เวียนเทียน อย่าลืมวันมาฆบูชา ขอเชิญทุกท่านร่วมสืบสานงานบุญ ประเพณีวันมาฆบูชา ที่วัดท่าไทรของเราด้วยกันนะคะ
ถวาย เป็นพุทธบูชา ปฏิบัติธรรมถวาย เป็นพุทธบูชา